คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ความฝันของปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าคลิปแรกก็นำเสนอไปแล้วนะคะ วันนี้จะตามต่อในคลิปที่สองนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าปู่ก็ฝันได้แม่นมากนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้ แปดห้า เข้า ห้าแปด นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาตามต่อในคลิปที่สองกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ด เดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยความฝันของปู่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะเจ้าค่ะปู่
ไปเนาะ
คือวันนี้เอฟจะมาตามความฝันของปู่ต่อค่ะ
เออ
เผื่อว่าปู่จะฝันดีค่ะปู่
อ่ะ มันก็ฝันอยู่แต่ว่าจะ
อ๋อ
มันจะ ฝันยังไงล่ะมันฝัน มันก็ฝัน สองสามวันนั่นแหละฝัน
ฝันดีใช่ไหมคะ
ฝันว่ามันก็ฝันสองสามวันนั่นแหละ
อ๋อค่ะปู่
ฝันว่า มันเป็นไอ ธรรมดากุฏิหลวงปู่มันก็กุฏิติดพื้นดินมันติดติดดินทีนี้มัน
ค่ะ
ฝันว่ากุฏิน่ะอยู่หลวงปู่ไปอยู่กุฏินะอะไรก็ไม่รู้อยู่สูงสูง กุฏิก็โบราณรุ่นเก่านะมี เป็น
อ๋อ
สองชั้นนั่นแหละ
ค่ะ
เรียกหลวงปู่ หลวงปู่ก็เลยมองลงไปข้างล่างเห็นคน พ่อค้ามาขาย บั้งข้าวหลามนั่นแหละข้าวหลามบ้านเราเนี่ยแหละ
อ๋อค่ะปู่
เออพอดีหลวงปู่ก็เลยเอาเอาเออไปไหนน้อยโยมอ่ะ เขาบอกว่าเอาบั้งเอาข้าวหลามมาให้หลวงปู่อ่ะเอา ก็ หลวงปู่เลยเดินลงไปข้างล่างเดินลงไป ก็เลย เขาเลยเอาข้าวหลามมามา ให้หลวงปู่ถวายหลวงปู่สามสามบ้องบ้องข้าวหลาม
อ๋อค่ะ
เอ้า โยมไม่ เอาไปขายเลยว่ะ เท่าไหร่หลวงปู่ก็ถามราคาเขาแหละข้าวหลามราคากี่บาทเขาว่าเขาไม่เอาอ่ะเขาเอามาให้เฉยๆหลวงปู่เอาบ้างข้าวหลามนั่นแหละของเขาเนี่ยสามบ้าง
อ๋อค่ะปู่ สามบ้องอืม
เออสามบ้องข้าวหลามเนี่ย
ค่ะ
เออ เขาก็ให้แล้วเขาก็เขาให้เฉยๆหรอกเขาไม่เอาปัจจัยอะไรหรอกเขาก็เดินไปเลยทีนี้ ให้แล้วไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าผู้ชายน่ะไม่รู้ว่าใคร
อ๋อ ค่ะ
เอา แต่ผู้ชายคนแก่นะไม่ใช่ผู้ชายคนหนุ่ม
อ๋อเป็น
อายุก็ประมาณสัก ถ้า ได้ก็เดินคนแก่ละพูดถึง
อ๋อสูงอายุเนาะผู้ชายสูงอายุค่ะ
คนแก่แล้วหกสิบเจ็ดสิบละ ประมาณเจ็ดสิบกว่านั่นแหละผู้ชายน่ะเจ็ดสิบกว่าปีนั่นแหละประมาณนั่นแหละ
อ๋อค่ะปู่
คิดว่า แต่ แต่เมื่อคืนหลวงปู่ก็มาฝันอีกเอ้าฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกแรงด้วย
อ๋อ ค่ะปู่
ฝันว่าหลวงปู่โดนเขายิง หลวงปู่น่ะปืนน่ะใครไม่รู้แต่ยิงมาจากไหนไม่รู้ยิงเข้า ไอ้สีข้างหลวงปู่เสียงดังปึ้งเลยโอ้แต่ยิงเข้าสีข้างพอดีทีนี้
อ๋อ
ก็ ไอ้ปืนน่ะยิงเข้าสีข้างหลวงปู่นี่แหละแต่ว่าใกล้ๆหัวใจน่ะหลวงปู่โอ้โดนยิงมายิงจากไหนไม่รู้เนาะทีนี้
ค่ะ หน้าอกบ่ปู่ข้างๆหัวใจ
เลือดเลือดก็ออกเลือดหลวงปู่ก็ออกเต็มตัวอยู่ที่นี่
โอ้ เลือดออกเต็มตัวบ่ปู่
อ้าว ก็เลยบอกโยมเจ้าไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเขาบอกจะเอาหลวงปู่ไปโรงพยาบาลแต่หลวงปู่ก็ไม่ได้ล้มนะ เขายิงมาจากไหนเข้า เข้าเข้าตรงตรงใต้รักแร้น่ะพอดี
อ๋อค่ะ
ไม่รู้เป็นปืนอะไรไม่รู้ยิงมาจากไหน แต่รูรูมันไม่ใหญ่รูปืนเข้าไปแต่ว่าเลือดมันออก เอาไปโรงพยาบาลลงไปโรงเอาหลวงปู่ไปโรงพยาบาลเนอะ เออคนก็เยอะอยู่
อืม ค่ะ
แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ปืนมันยิงมาจากไหน
อ๋อ
ตกใจคิดว่าโดนยิงจริงๆเอ้า รู้สึกตัวอะไรว่าจะไปกำลังจะไปโรงพยาบาลแต่รู้รู้สึกตัวก่อน โอ้ฝันโอ้นั่งคิดอยู่
อ๋อ
ยังไงว่าไอ้เลือดมันก็มีอ่ะน้องโยมวงก็ธรรมดาเลือดก็ออกเยอะอยู่
อ๋อค่ะปู่
เลือดเต็มตัวหลวงปู่นั่นแหละเลือดก็ออกเต็มตัวหลวงปู่นั่นแหละ
เลือดออกเต็มตัวโอ้ยสงสัยเลขของปู่จะออกแน่ๆค่ะปู่
เอ๊ะมันจะยังไงวะหลวงปู่ว่าใครยิงมาจากไหนอ๋อวะ
อืม
แต่คนก็พยายามจะเอาหลวงปู่ไปโรงพยาบาลแหละ
อ๋อ
โยมญาติโยม
แต่แต่แต่ไม่ตายเนาะปู่เนาะบาดเจ็บเนาะ
แต่ ตาย ไม่ตายไม่ตายแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้หลวงปู่ก็ ดูแผลดูลูกดูลูกปืนเข้าไปอยู่
อ๋อ
ตรงใต้หัวนมด้านซ้ายนั่นแหละเกือบถึงเกือบโดนหัวใจเนาะ
ค่ะปู่
แต่ไม่ตาย
อ๋อ
ไม่ตาย แต่เลือดเขาออกเยอะอยู่
สงส
อ้าวใครมาจากไหนเยอะหลวงปู่ว่าหลวงปู่ก็พูดได้อยู่นะ
อ๋อสงสัยเขาจะมาให้ปริศนาค่ะปู่เนาะ
ไม่ได้ล้มไม่ได้ เออยังไงวะไม่ว่า
แล้วจะ
ถ้าพูดถึงอายุก็หกสิบปีนั่นแหละ
ปู่อายุหกสิบปีเนาะ
ถ้าเกิดก็เกิด
ปู่
พศสองพันห้าร้อยห้านั่นแหละ
อายุหกสิบป
เออี มันก็ไป ตรงไอ้ ที่ว่าเหรียญที่ว่าในในตะกร้าที่ว่าหลวงปู่ว่าเหรียญพศสองพันห้าร้อยห้าเหรียญออก
พศ พศสองพันห้าร้อยห้านะคะปู่
เออ ก็หกสิบปีพอดี
อืม
เออก็หกสิบปีอ่ะ
ค่ะ
พอดีเลยไม่เกิดไม่
อืม
นั่นเลย ผมก็คิดอยู่ แล้วมันจะหวยไปออกหกศูนย์แล้วมันยังไงเนี่ยก็คิดคิดเฉยๆนะมันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่แน่ค่ะปู่หกศูนย์ศูนย์หกค่ะ
เนี่ย ออกมาเรื่อยๆเนาะเต็มตัวหลวงปู่นั่นแหละ
ค่ะ
โอ้ตกใจนึกว่านึกว่าเรื่องจริงหลวงปู่ก็ตกใจเหมือนกัน
อ๋อ
นึกว่าโดนจริงๆนะ พวกโยมก็ทำไมหลวงปู่โรงพยาบาลหลวงปู่ไปโรงพยาบาลเขาว่า
อ๋อค่ะ
ไปยิงไอ้เนาะวะ โยมก็เยอะอยู่เอาวัด เขาพยายามจะเอาหลวงปู่โรงพยาบาลนั่นแหละแต่หลวงปู่รู้สึกตัวก่อน
อ๋อ
เอา วัด
ค่ะ
ว่าไป ไม่ใช่เรื่องจริงเลย อ่ะ มันยังไงวะ
แล้วจะตีเป็นตัวไหนเนาะปู่
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็ดี ก็แต่ซื้อตามมาที่หลวงปู่แล้วหลวงปู่
ปืนปืนก็แปดเลยปู่
ปืนก็ไม่แปลกนั่นแหละแต่ว่าพูดถึง
อ๋อ เลือดออก
แล้วอายุหลวงปู่ หกสิบปี
ค่ะ
พศเกิดก็นั่นแหละสองพันร้อยห้านั่นแหละ
อ๋อ
ตามความคิดเนี่ยหลวงปู่เอง วันที่เราได้ข้าวหลามสามป้องอะไรนะ ข้าวหลามสามป้องแก
ข้าวหลามสามบ้อง
เออ คนแก่เอาให้ตรงนั้น
ตีเป็นตัวไหนคะที่ว่าที่ว่าฝันได้ข้าวหลามสามบ้องค่ะปู่ที่ มีคนมาถวายเนาะ
เก้าสามไหม
อ๋อค่ะ
ข้าวก็เป็นเก้าก็เป็นเก้าข้าวเนี่ยเป็นเก้า
ข้าวหลามก็เก้าเนาะสามบ้องก็เป็นสามเนาะ
ข้าวหลามสอง ป้อง หรือสามเก้าศูนย์ก็ไม่รู้นะแต่ว่าศูนย์เก้าสามก็ไม่รู้เพราะคนแก่ คนแก่คนนั้นน่ะตายแล้ว
ค่ะถ้าสามตัวเอาสามเก้าศูนย์เนาะ
สามเก้าศูนย์ศูนย์เก้าสามแต่ไม่รู้
ค่ะก็ตัวเดียวกันค่ะปู่
เด้อ มันจะเป็นมันจะเป็นหวยล่างไหมมันมันเดินลงลงไป ลงไปกุฏิ
อ๋ออันนี้ลงมาล่างกุฏิเนาะ
ลงมาเดินลงไปเหมือนหลวงปู่ฝันว่าได้เดินลงไปเอาปลาในบ่อนั่นแหละมันจะเป็นหวยล่างมันก็ออกห้าแปดล่าง
โอ้ใช่เนาะปู่เนาะอันนี้ก็ไม่แน่ค่ะ
อันนี้มัน เดินลงไป เออ มันเดินลงไปข้างล่างเหมือนกัน
อืม
ก็ไม่รู้มันจะเป็นหวยไหมก็ไม่รู้ แต่ว่า
ก็ เน้นล่างไปเลยค่ะปู่
ไอ้ มันจะเป็น จังหวะสอง ที่หลวงปู่โดนยิงปืนเขาอายุหลวงปู่เท่าไหร่เขาถามหกสิบปีบอกนะ
หกสิบปีปืนก็แปด หรือว่าถ้าสามตัวน่าจะเป็นแปดหกศูนย์ไหมเนาะปู่
หกสิบปี ก็ไม่รู้แล้วกัน บางคนก็ว่าแต่ของคุณนะว่าก็หลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่ามัน มันจะเป็นหวยหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะตัวฝันแบบนั้นก็เลยพูดให้ฟัง
ถ้าสามตัวถ้าสามตัวแอดก็ตีเป็นแปดหกศูนย์เนาะปู่เนาะสำหรับความฝันที่ว่าปู่ถูกยิงนะคะ
คืนเนี่ยแหละ ปืนกับไม่รู้ปืนอะไรแล้วปืนไม่รู้ปืน สั้นหรือปืนยาวเนาะมัน ได้ตีแต่เดี๋ยวมันปืนอ่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันปืนสั้นหรือปืนยาว เพราะว่ามันเป็น ผมคิดว่ามันต้องเป็นปืนสั้นเพราะว่าเป็นมันเข้ารูเดียว
ปืนก็แปด
เออมันเข้ารูเดียวเนาะ
ค่ะ ก็ต้องใช่แปดหกศูนย์แน่ๆค่ะปู่เอสในความคิดของเอสนะคะปู่เอสก็ตีได้แบบนี้ค่ะ
เออ ก็ลักษณะแบบนั้นแหละผมคิดว่าต้องเป็นหวย
อ๋อค่ะ ค่ะปู่ ก็ให้เอฟซีช่วยกันตีความฝันของปู่เนาะเพราะว่าถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะปู่เนาะ
เป็นหวยมันต้อง เออ
ค่ะเพราะว่าบางคนก็ตีแม่นค่ะ
ไอ้เอฟซี ที่ ตอนเป็นหวยก็คงมีโชคดีแหละของผมก็ไม่รับประกันหรอกแต่ฝันแบบนั้นก็เลยพูดให้ฟัง
ค่ะปู่
เอ้า ฝันแบบนี้ป่ะผมก็ตกใจนะที่ว่ามันเรื่องจริง
อ๋อ
ปืนใครยิงมาจากไหนเย้มันผมก็ แต่เรื่องเต็มตัวหลวงปู่นะ เลือดมันออก
เลือดออกก็แสดงว่าเลขของปู่จะออกค่ะปู่
ก็ไม่
<laughs> สงสัยค่ะปู่เพราะว่าปู่ก็ฝันแม่นมากค่ะ
เลือดมันออก อยู่ตัวหลวงปู่นั่นแหละอ้าวเลือดก็ออกโยมก็ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลคนนั้นก็ไปโรงพยาบาล คนนี้ก็จะไปโรงพยาบาลนั่นแหละ ตอนนี้ก็ ก็รู้สึกตัวก่อน
ค่ะปู่
รู้สึกตัวก่อนว่าเอออ่ะฝันอยู่หลวงปู่ก็คิดอยู่ ทำไมฝันแบบนี้วะหลวงปู่คิด ฝันว่าโดนยิงมัน ใคร เออ
ก็ไม่แน่ค่ะปู่
มันก็ ความฝันเนาะ
ค่ะ
โยมพอมันแปล
อุ้ยสาธุขอให้เลขความฝันของปู่แตกเนาะปู่เนาะเพราะว่าฝันก็ถือว่าฝันดีมากเลยค่ะปู่ฝันดีค่ะ
ปู่ก็แปล เมื่อเช้าก็โทรไปบอกสทอยู่เมื่อเช้าพูดให้สทฟังใช่แล้วสทว่า
โอ้สงสัยจะมาอายุเนาะปู่เนาะ
อายุแน่ๆว่า
<laughs> ค่ะปู่
อ๋อก็ไม่รู้กันแบบนี้ก็พูดให้ฟังแบบนี้แหละสทบอก
อ๋อค่ะ
ว่าซื้อหกศูนย์เก้าศูนย์เออก็แล้วแต่สทเขาคนซื้อหวยแกชอบหวย เอาตามตามใจเลยสท บอกเช้าหลวงปู่ก็พูดให้แกฟังอยู่ โอ้ยบอกแกแต่ว่า
ค่ะ
เออนั่นแหละฝันแบบนั้นแหละ
อ๋อ
ญาติโยมพากันพิจารณาว่ามันจะเป็นหวยหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหละผมก็ไม่รู้เลย
ค่ะ เป็นหวยแน่ๆค่ะปู่
เออ ถ้าจริงก็ให้ อยากให้ญาติโยมถูกทุกคนนะหลวงปู่ อยากให้ถูกทุกคนนั่นแหละ
ค่ะค่ะปู่สาธุขอให้เข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะคะปู่
เออให้โยมลองถูกก็โยมทุกคนนั่นแหละ
โอ้แอดก็อยากจะโชคดีกับเขาเหมือนกันนั่นแหละปู่เนาะ
ผู้ติดตาม ว่ามันจะ บางคนก็ไม่ใช่ไอ้แล้วตอนแค่เก้าศูนย์เลยเอา หกกับเก้าก็ตัวเดิมเขาก็ว่าเนาะ
<laughs> อ๋อ
ก็แล้วแต่ละ
ค่ะค่ะ
พิจารณา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่าฝันแบบนั้นก็เลยพูดให้ฟัง
ค่ะค่ะปู่
นะ ญาติโยมทุกคนนะโชคดี
ค่ะสาธุเนาะปู่เนาะสาธุเจ้าค่ะให้ปู่อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะปู่
ก็ให้ญาติโยมทุกคนนะ โชคดีทุกคนนั่นแหละให้มีเงินมีทอง
ค่ะ
จนอย่าให้ เป็นโรคเป็นภัยอย่าให้นั่นเจริญรุ่งเรืองทุกคนนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ให้ความให้มีเงินมีทอง นั่นแหละ
ค่ะสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะปู่แอดก็ขอให้ความฝันของปู่เข้าปังปังรวยรวยยกช่องไปเลยนะคะปู่จะได้ร่วมกันทำบุญกับปู่เนาะค่ะ
ความฝัน อ่า อาจะ อาเจริญเจริญพร
ค่ะขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ